สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ขอให้เป็นวันหยุดที่สดใสของทุกคนนะคะ ชาวนาเกษตรกรชาวเรือนะ เตรียมรับมือให้ดีค่ะทุกคนค่ะ ระวังน้ำท่วมด้วยนะ น้ำท่วมฉับพลันนะ ดินโคลนถล่มนะคะ เพราะฝนตกยาวต่อเนื่องนะคะนะสัตว์เลี้ยงพืชผักต่างๆด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนค่ะ ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ของประเทศไทยเราค่ะ จะเคลื่อนไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา และประเทศลาวตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยเรานะคะ และอ่าวไทยด้วย จะเริ่มก่อกำลังอ่อนลงค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันค่ะ มีกำลังอ่อนลง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง และบริเวณอ่าวไทยนะคะ มีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพฝนนะ ปริมาณน้ำฝนในวันนี้กันนะคะ เริ่มในภาคแรกเลยค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาดูภาคกลางค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ จังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้ ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมามาดูภาคตะวันออกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรีและตราดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมามาดูกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมามาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ก็มีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ต่อมามาดูภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตนะคะ คลื่นลมตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะ คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ทุกคนค่ะ มามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย